สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ พบกันวันนี้กับท่านผู้ชม 14 กันยายน 2565 เวลา 21:45 น.ครับ ก็มีเรื่องด่วนจากธนาคารกรุงไทยมาแจ้งให้ทราบนะครับขอบอกนะครับ เราก็ไม่ได้เป็นอะไรกับธนาคารกรุงไทยนะครับแต่เราเป็นสื่อโซเชียล YouTube เห็นว่าเรื่องนี้น่าจะมีประโยชน์แก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เป็นลูกค้าของธนาคารกรุงไทย เราก็เป็นลูกค้าของธนาคารกรุงไทยเช่นเดียวกันกับท่านผู้ชมนั่นแหละครับก็เลยนำเรื่องมาเล่าสู่ฟังนะครับ เป็นเรื่องจากเพจ Krungthai Care นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจ Krungthai Care จะแนบลิงก์ข่าวนี้ของเพจ Krungthai Care ซึ่งเป็นเพจของธนาคารกรุงไทย ไว้ที่คอมเมนต์แรกและคำอธิบายใต้คลิปให้ท่านผู้ชมกดอ่านเองนะครับ และจะอ่านให้ฟังก่อนดังต่อไปนี้นะครับ เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2565 ที่ผ่านมานะครับที่เพจ Krungthai Care ได้ขึ้นข่าวว่า เพื่อยกระดับการให้บริการ บริษัทศูนย์ประมวลผลจำกัด จะทำการพัฒนาระบบด้านความปลอดภัยในวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายน 2565 เวลา 01.30 น. ถึง 06.30 น. กรุณาวางแผนการทำธุรกรรมล่วงหน้า ธนาคารขออภัยในความไม่สะดวก บริการอื่นๆยังสามารถใช้บริการได้ตามปกติ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Krungthai Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 02 111 1111 ครับ ก็มี ข้อความว่าอย่างนี้แล้วก็มีภาพกับตัวหนังสือว่า เพื่อยกระดับการให้บริการบริษัทศูนย์ประมวลผลจำกัดจะทำการพัฒนาระบบด้านความปลอดภัยวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายน 2565 เวลา 01.30 น. ถึง 06.30 น. ช่องทางทับบริการที่ไม่สามารถใช้งานได้ กรุงไทย ATM เฉพาะฝากเงินสดระหว่างธนาคาร กรุงไทย ATM บัตรเงินสด บัตร A-Money บัตรของบริษัทติดล้อจำกัด บัตร Eon Your Cash ในวงเล็บเฉพาะถอนเงิน บัตร JCB และบัตร UPI ในวงเล็บเฉพาะถอนเงินและสอบถามยอดเงิน กรุณาวางแผนการทำธุรกรรมล่วงหน้าธนาคารขออภัยในความไม่สะดวก บริการอื่นๆยังสามารถใช้บริการได้ตามปกติสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Krungthai Contact Center 021111111 ครับ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจ Krungthai Care ครับท่านผู้ชมก็สามารถอ่านเองได้ที่ลิงก์ข่าวเพจนี้เอาไว้ที่คอมเมนต์แรกและคำอธิบายใต้คลิปครับและหากมีข้อสงสัยประการใดก็โทรถามตามเบอร์โทรที่โชว์ในคลิปนี้ครับ 021111111 ครับ สวัสดีครับ